ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับการรับรางวัลในวันนี้หน่อยแล้วกันนะคะพ่อเอ๊
ครับ
อ่ารู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ก็ก่อนอื่นพ่อก็คือดีใจแล้วก็นับว่าเป็นเกียรติของของพ่อและลูกที่ได้รับโอกาสหลายๆรางวัล ซึ่งรางวัลนี้ก็โดยเฉพาะเป็นรางวัลที่สื่อมวลชนจัดขึ้นมาเพื่อให้เกียรติกับพ่อและลูกๆได้ได้รับรางวัลทรงเกียรติครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะต้าวหยองล่ะคะ
เหมือนเดิมครับ ดีใจเหมือนเดิม
ตื่นเต้นไหมคะยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
ไม่ตื่นเต้นแล้ว
ค่ะอ่ะดีบอกว่าช่วงนี้ออกงานบ่อยเขาบอกว่าน้องเหมือนเริ่มพูดเก่งขึ้นยังไงบ้างคะอ่ะ
นิดนึงครับ
เห็นบอกว่าภาพยนตร์ใกล้ on แล้วใช่ไหมคะยี่สิบเก้านี้
ใช่ ก็เออยี่สิบเก้ากันยายนนี้ครับผม
จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆไหมคะต้าวหยอง
ไม่บอก
เออเราตื่นเต้นไหม
<laughs> ไว้แล้วมีโชว์ไหมมีโชว์ให้ดูไหมวันนั้น
มีครับ
ก็คือเป็นโชว์ของต้าวหยองต้องตามไปดูเลยใช่ไหม
ต้าวหยองตื่นเต้นไหมมันจะออกแล้วมันจะแบบออกแอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยออกอากาศแล้ว
ตื่นเต้น จะมีฉายพรุ่งนี้ครับ
ได้เห็น teaser ได้เห็น teaser เราไหม teaser ภาพยนตร์อ่ะ
เห็นแล้วครับ
เอาเหรอเป็นยังไงบ้างไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบครับเป็นเรื่องแรก
เออนี่ไงเห็นไหมเริ่มติดใจในในเรื่องของการเป็นนักแสดงแล้วยังคะ
ก็ก็อยากอยากเป็นอยากอยากเป็นแบบมันเริ่มซึมซับเข้ามาเรื่อย
แต่ก็จะไม่ทิ้งหมอลำค่ะ
ๆไม่ทิ้งแน่นอน
ค่ะพ่อเอ๊ะล่ะคะช่วงใกล้ช่วงนี้ใกล้เปิดวงแล้ว
ก็เครียดครับ <laughs> เครียดเครียดเพราะอะไรเครียดเพราะว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้คนดูชอบทำยังไงถึงจะให้ถูกใจคนให้เยอะที่สุดเพราะว่าอาจจะให้ถูกใจคนทั้งร้อยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่คือเราต้องการให้ถูกใจให้มากที่สุดฉะนั้นก็เลยต้องเครียดต้องอ้าวปรับแก้อยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะได้ออกงานออกงานแล้วก็จะมีการปรับอยู่ดีครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แฟนคลับพี่น้องแฟนเพลงคาดหวังมากกับผลงานปีนี้
ค่ะ แต่จริงๆฤดูกาลนี้หลายคนก็รอนะเพราะว่าเหมือนจะมีพระเอกใหม่เข้ามาเขาก็เริ่มแบบเล่นกับโซเชียลทำให้มีแม่ๆเริ่มมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเอ๊ะ
ครับก็ก็ดีที่ว่าเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ที่ที่ช่วยมาสืบสานวัฒนธรรมแต่ว่าพระเอกแต่ว่าพระเอกเราเราก็ยังก็คือว่าพระเอกในในในนามในเรื่องเนาะแต่จริงๆแล้วลูกๆก็ยังจะมีการพัฒนาที่จะให้เหมาะคำว่าพระเอกไปอีกนานอยู่แต่ตอนนี้ก็คือมารับบทอ่ารับบทไหนก็คือรับบทพระเอกอ่าเราก็ผมก็รับบทดีว่า
ค่ะ ค่ะ
character มันมันตรงกับว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็เป็นบุคลิกที่แบบว่าเซ่อเซ่อโง่โง่ประมาณนั้นก็เลยก็เลยเอา character นี้ให้เขาไปเลย
ค่ะอย่างจริงๆพอเวลาหลายๆคนไปตามวงระเบียบเขาก็จะชื่นชอบในเรื่องของงานโชว์อะค่ะยิ่งช่วงนี้งานโชว์ก็จะมีอะไรที่มันจะมาเซอร์ไพรส์ตอนเปิดวงอย่างนี้ด้วยไหมคะพ่อเอ๊ะ
ก็มีครับก็ก็ก็เตรียมอยู่หลายโชว์อยู่เพราะว่าคนคนอีสานหรือคนไทยที่ชอบดูหมอลำเขาก็อยากจะไม่ใช่ว่าจะมาดูเต้นอย่างเดียวดูร้องอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากมีอะไรที่ให้ดูตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ให้แปลกอย่างเงี้ยก็คือเราก็พยายามที่จะให้ครูคิดการบ้านทำการบ้านที่จะไม่ใช่ว่าให้ไปนั่งดูคนเต้นคนร้องเฉย
ค่ะอย่างต้าวหยองล่ะคะอย่าง ฤดูที่แล้วเนี่ยมันต้องมีเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งซิงเกิลหนึ่งออกมาใช่ไหมฤดูนี้อาจจะมีเพลงเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีเพิ่มครับสอง
ก็คือฤดูนี้ก็จะเป็นพระนักร้องเยอะขึ้น ก็มีร้องด้วยมีเต้นด้วย
ๆครับก็ร้องอะไรเหมือนเดิมแหละครับ
อันนี้จะเป็นเพลงแนวไหนยังไงหรือว่าเพลงแนวแดนซ์เหมือนเดิม
ก็
บอกไหม ยังไม่บอก ยังไม่บอก
ค่ะพ่อเอ๊ะค่ะพระเอกใหม่ที่เรามามาแทนท็อปอ่ะมันแบบเหมือนคนเขาจะคาดหวังแบบจับตามองอะไรเงี้ยน้องเขามีความเตรียมพร้อมยังไงบ้างแล้วอ่ะ
ก็ก็ก็เราก็ไม่อยากใช้คำว่าแทนเนาะเพราะว่าคำว่าแทนนี้มัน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 แทนกันไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเอามารับบทรับบทเป็นพระเอกที่อย่างที่พ่อบอก character มันจะเป็นที่แบบว่า โง่ แล้วก็ซื่อเป็นซื่อบื้อประมาณนี้ก็โดนเมียจิกเมียด่าโดนเมียเอาหลอกได้ตลอดเวลาประมาณนี้ก็เลยมันก็เลยตรงกับ character สำหรับพระเอกคนที่ที่จะเข้ามารับบทบาทนี้ใหม่
แปลว่า character แบบนี้แม่แม่ก็ชอบใช่ไหมคะเวลาที่แบบแม่แม่ที่เขาชอบดูหมอลำจะชอบแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าชอบไหมก็อาจจะจะหมั่นไส้มากกว่าเขาก็จะว่ามาโง่เถอะน้องมาสวดเถอะน้องก็จะประมาณนี้
แต่อย่างนี้พอพอพระเอกบท character อย่างนี้ดาวร้ายก็จะมีบทบาทเยอะขึ้น
<laughs> ใช่ครับดาวร้ายไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือนางเอกร้ายประมาณโดยเฉพาะปีนี้นางนางเอกจะรับบทเป็นนางเอกร้ายจะไม่แบบนางเอกที่แบบว่าผ้าพับไว้
ค่ะ
ก็จะเป็นที่แบบว่าอ่า เก่งปากแล้วก็เขาเรียกอะไรสตอหน่อยประมาณนั้น
จริงๆเวลาที่คิดพล็อตเรื่องออกมาในแต่ละฤดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันวางยากไหมคะพ่อเอก
<laughs> ก็ยากอยู่นะเพราะว่าคือ
มันต้อง in trend อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าคือคนดูคนดูของเรามันคือเขาก็อยากให้พัฒนาไปด้วยว่าไม่อยากดูบทซ้ำซากไม่อยากดูบทเดิมๆเก่าๆประมาณนี้เราก็พยายามที่จะอ่าปีนี้เราจะเอาใครดีนะเราจะให้ใครรับบทไหนดีรับบทที่มันแบบว่าฉีกจากแนวเดิมก็จะประมาณนี้เราก็จะมาดูบทดูเรื่องแล้วก็มาดู character จาก ศิลปินของเราครับ
ฤดูนี้ได้มีการวางคิวน้องๆมิสแกรนด์พวกแป้งกดดาราแนนมาลงลงฤดูนี้ได้ไหมคะ
ฤดูนี้คือนานาเนี่ยนี่ก็คือไปประจำอยู่ระเบียบวาทศิลป์เลย
อ๋อตอนนี้ประจำแล้วใช่ไหมคะ
เข้าไปประจำอยู่ระเบียบวาทศิลป์เลยสำหรับแป้งกดก็น้องเขาก็มีงานที่จะไป
ค่ะ
ทำของเขาอยู่หลายๆที่ก็เลยไม่สามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ครับแต่
ค่ะ จริงๆก่อนหน้านั้นเคยสัมภาษณ์ดาราแนนว่าคือจะอยู่วงนี้เลยเหมือนเป็นการเติมความฝันให้กับน้องค่ะวันนี้เหมือนฝันน้องเขาเป็นจริงแล้วพ่อเออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่านาราเนี่ยเขาก็จ ครูนาฏศิลป์มา
ค่ะ
ทีนี้เขาเขาก็ยังยังอยากรู้ศาสตร์ด้านหมอลำ
ค่ะ
เขาก็เลยไปขอฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อจะศึกษาด้านนี้เพื่อจะไปต่อยอดในการ เรียนการสอนให้กับเด็กๆได้
ส่วนตัวเวลามองตัวศิลปินค่ะเห็นดาราแนนอย่างเงี้ยคิดว่าต่อไปจะเป็นที่ถูกอกถูกใจแม่ยกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็คิดว่าได้นะเพราะว่าน้องดาเนี่ยคือเขาเขาเขาได้ทุกบทบาทจะเล่นร้ายก็ได้เล่นนางเอกนางเอกก็ได้ประมาณนั้นคือแบบติ๊งต้องเลยคือคือถือว่าเขาเป็นเป็นเลือดศิลปินเป็นเลือดนักแสดงแล้ว
ค่ะ ค่ะเห็นความตั้งใจเขายังไงบ้างไหมคะเพราะตอนเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความตั้งใจเขาเขาก็ตั้งใจจริงๆตั้งใจที่อยากจะไปหาความรู้ไปหาวิชาจริงๆในการที่จะไปอยู่จุดนั้น
ค่ะ
ก็ เพื่อนๆร่วมงานเขาก็พยายามที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้คือเขาก็เก่งเขาว่าเขาไม่อยากรู้อะไรหรือเขาไม่รู้อะไรเขาก็ถามแล้วก็ก็ศึกษาเพราะว่ามันเป็นกันเองอยู่แล้วเพราะว่าเราร่วมงานตั้งแต่มิสแกรนด์มาแล้ว
ค่ะ คุณพ่อเอ็นถามหน่อยอย่างต้าวหยองพอเห็นพัฒนาการน้องเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมีเขาเรียกเป็นพระเอกหมอลำได้ยังใช่ไหมคะ
ยังครับน้องยังอีกนานอยู่คำว่าเป็นพระเอกนี้ก็ยังอีกนานอยู่แต่สำหรับว่าเออเป็นน้องพระเอกหรือเป็นน้องดาวร้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นตัวประกอบอันนี้คือคือได้อยู่แต่คำว่าพระเอกนี้มันมันก็ต้อง ลูกต้องเก่งกว่านี้อีกเยอะ
ค่ะอย่างนี้ต้าวหยองต้องฝึกอะไรเยอะกว่าเดิมไหมคะอะไรอย่างเงี้ย กับบทพระเอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝึกเยอะ
เดี๋ยวเอาไปสักฤดูกาลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าบทพระเอกกับบทดาวร้ายชอบบทอะไรบ้างกันสมมติว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละลายครับ
เอาเหรอทำไมอะคะ
มันเป็นตัวของตัวเองดีครับ
แสดงว่าไม่ใช่คนดีเลย
ไม่แต่ถ้าเป็นดาวร้ายแล้วน่าจะได้ไหมเพราะว่าแบบทุกคนแบบอุ้ยหลงรักดาวร้ายหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ได้อยู่
<laughs>
พ่อแล้วต้าวหยองจะต้องฝึกแบบอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ฝึกถ้าถ้าฝึกถ้าคือเรื่องเล่น เรื่องร้องเรื่องเล่นนี่ก็คือเขาเล่นได้
ค่ะ
แต่เรื่องเต้นไม่ห่วงแล้ว
เรื่องเต้นก็ไม่ได้ห่วงแต่ถ้าเป็นดาวร้ายเรื่องลำนี้นี้ก็ก็ฝึกไม่ไม่นานแต่ถ้าจะเป็นพระเอกต้องฝึกนานเพราะว่าร้ายนี้ไม่จำเป็นต้องลำ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่ขอให้เล่นได้ร้องเต้ยเข้าเต้ยออกได้ประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใจเราอยากเป็นพระเอกไหม
แต่ก่อนอยากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ พระเอกมัน ยังไงอะ ทำตัวเรียบร้อยเกินไป
อ๋อ เราห่วงอันตรายเงี้ยเหรอ
อ่าโอเคป่ะ
พ่อเดี๋ยวขออัปเดตเรื่องท็อปนารากรหน่อยหลังจากที่บอกว่าออกจากวงอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการคุยกันหรือยังคะ
ก็คุยกันตลอดครับเพราะว่าลูกก็ไปร่วมงานกันตลอดลูกก็ร่วมงานกันตลอดเพราะว่าไปไหนมาไหนก็ไปมีอะไรก็โทรหากันคุยกันว่าวันนี้พ่อมีงานตรงนั้นตรงนี้นะลูกสะดวกมาไหมก็ก็คุยกันตลอดแต่ตอนนี้คือเขาก็ห่วงกังวลกับเรื่องธุรกิจที่ว่าลูกลงไปเพราะว่ามันเป็นเงินที่สะสมมาก็เลยแม่ก็ความรู้ก็ก็ยังศึกษาด้านธุรกิจตรงนี้ยัง
ค่ะ
ยังไม่เก่งก็ต้องดูแลด้วยกันไปจนกว่าแม่จะเก่งแล้วก็ถึงจะปล่อยปล่อยวางให้แม่ทำต่อสานต่อได้
แต่เขายังยืนยันคำเดิมว่าขอพักก่อนใช่ไหม
ครับขอพักก่อนแต่ก็คิดว่าเขาไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเขาก็ห่วงพ่อเหมือนกันห่วงทั้งพ่อห่วงทั้งแม่ถ้าจะมาหาพ่อก็ห่วงแม่ถ้าจะมามาอยู่กับแม่ก็ก็ตลอดเลยก็ห่วงพ่ออยู่ว่าเออพ่อก็ยังยังรอลูกอยู่ประมาณนี้
แต่เขาก็ยังสัญญาว่าจะยังกลับมากับระเบียบ
ครับถ้าถ้าถ้าจะอยู่วงการหมอลำเขาก็ยังจะอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ต่อไป
ค่ะโอเค อินเสิร์ตถ่ายภาพคู่กับกาย